เนื้อไก่มันก็เอาแต่บ่นบ่นอันนี้ละกันนี้ละกันนี้ ไม่ต้องบ่นโดนกินทุกคน ยกเว้นนายนะกระดูก กระดูกจะโดนกินอย่างดีๆแต่สัตว์เลี้ยงเรา
น่องอะไหนอะน่องอะ ฮะ มีกี่น่อง
ไม่ใช่
โอ้โห
มันน่องกับน่องกับหน้าอกไก่
ไหนชูให้ดูหน่อยดิมันเป็นยังไงอือหือ
ชูไม่ได้มันไม่ได้เป็นน่อง
อ่ะ โอ้โห
จะไม่ไก่ทอดจัมโบ้
โอ้โห โอ้โห